สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะเจอกันในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าหน้านัตตี้แบบฉ่ำมากๆเลยเดี๋ยวให้ดู หันซ้ายหันขวานะคะจะเห็นได้ว่ามันผิวมันเล่นแสงสุดๆเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นลุคที่จะมาแต่งให้ดูในคลิปนี้นะคะขอเรียกว่าลุค Glossy Skin Makeup นั่นเองนะคะเป็นลุคที่ให้ผิวฉ่ำวาวแต่ไม่มันนั่นเองนะคะซึ่งสามารถแต่งได้ในประเทศไทยนะคะแล้วก็คลิปนี้นัตตี้มีไอเทมที่แบบว่าโหเด็ดมากนะคะเรียกได้ว่าโซเอาที่เกาหลีแต่นัตตี้มีนะคะดีใจมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะคะว่าแต่งยังไงแล้วก็มีไอเทมอะไรเด็ดๆบ้างนะคะไปดูเลยค่ะ ลงสกินแคร์ที่ผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปคือการลงกันแดดนั่นเองแต่กันแดดในวันนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะเลิศมากนี่คือกันแดดนะคะไม่ใช่สเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ก็คือ Aloe Vera Shooting Sun Mist นะคะเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะซึ่งตัวนี้เจ๋งมากเป็นกันแดดที่มาในรูปแบบของสเปรย์แบบนี้นะคะใช้ง่ายไม่เหนอะหนะด้วยนะคะวิธีใช้เนี่ยเราก็จะเขย่า นะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้านะคะเลิศมากแต่ว่าก่อนที่เราจะทา จะฉีดบนผิวหน้าเนี่ยนัตตี้แนะนำว่าให้ฉีดที่ผิวกายก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อสร้างละอองให้ผิวหน้าให้มันแบบว่า ละอองจะได้ฟุ้งๆนะคะพอฉีดที่ผิวเสร็จแล้วเราก็ รูปแบบนี้ตัวนี้ก็สามารถเติมระหว่างวันได้นะคะฉีดระหว่างวันได้เลยสดชื่นมันเหมือนคล้ายๆกับเราทาสเปรย์น้ำแร่เลยนะ คล้ายๆกับเราใช้สเปรย์น้ำแร่ก็ฉีดที่หน้า ฉีดก็อย่าลืมหลับตาด้วย พอเราฉีดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ ตบตบตบเบาๆตัวนี้นี่มันทำหน้าที่เหมือนเป็น CC ด้วยนะคือมันช่วยปรับผิวกระจ่างใสได้เลยทันทีนะคะเพราะว่าตัวเนื้อของสเปรย์นี้นะคะมันจะเป็นแบบสีขาวๆคล้ายๆกับ CC ครีมเลยนะเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวฉีดให้ดู มันจะออกมาเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วคือบางเบามากอะ่ะ มันก็จะปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะนี่ ตัวต่อไปคือไอเทมเพิ่มหน้าฉ่ำวาวนั่นเองนัตตี้กรี๊ดมากที่นัตตี้ได้ตัวนี้มาในครอบครองนะคะใครที่เคยดูโมเมพาเพลินจะรู้ว่าตัวนี้นี่มันเจ๋งมากและคือแบบที่เกาหลีเขาโซเอาขายดีของขาดตลาดหาไม่ได้แล้วแต่ว่านัตตี้ได้มาในครอบครองคือแบบ จะแบบมันสวยมากจริงๆดูเนี่ยแค่ขวดมันก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะอันนี้เป็นขวดแก้วแล้วก็จะมีแบบวิ้งวิ้งแบบเฮ้ยสวยอะนะคะตัวนี้จะเป็น Espoir Dewy Face Glow นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ย เปล่งประกายฉ่ำวาวนะคะให้ texture ที่แบบฉ่ำเงาวาวแต่ไม่ได้ทำให้หน้ามันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งมากคือเวลาที่เรา ใช้ตัวนี้ที่ใบหน้าของเราแล้วถ่ายรูปหน้ามันจะแบบออร่าแบบวิ้งวิ้งปิ๊งปิ๊งประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวตี้ให้ดู เนื้อของเขานะคะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะพอเราทาลงที่ผิวเนี่ยมันจะให้ผิวดูแบบใสมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า มันจะเงาวาวสวยขนาดไหนเนี่ยค่ะ สังเกตว่ามันเล่นแสงสุดๆเลยเห็นปะ ใครที่ชอบแบบสไตล์ฉ่ำวาวเนี่ยต้องแบบกรี๊ดตัวนี้มากๆเลยบอกเลย นัตตี้ก็จะลงตัวนี้นะคะ ที่ผิวหน้าให้ทั่วเลยนะ สังเกตว่าทาแล้วหน้าจะเงาขึ้นมาระดับ10น่าจะดูแบบว่าเงาๆนะคะแล้วก็เล่นแสง ขั้นตอนต่อไปนะที่จะลงเป็น cushion นะคะเป็น cushion จาก APL นะคะตัวนี้เป็นลายกาฟิลน่ารักมากจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลาย Limited Edition นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย cushion ของ APL จะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้เขาทำมาเป็นพิเศษซึ่งเป็นลายกาฟิลนะคะน่ารักมากเลยสีที่นัตตี้ใช้นะคะจะเป็น number 21 นะคะสำหรับผิวขาวตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ให้ texture ที่ผิวฉ่ำวาวแต่ไม่มันแล้วก็เบาสบายด้วยนะคะนี่ตลับของเขาน่ารักมากๆเลยตัวนี้นัตตี้เคยใช้ไปออกงานแล้วนะคะหน้าเนียนเวอร์เลยนี่นะคะตลับเขาเปิดออกมาก็จะเป็นกระจกนะคะแล้วก็มี cushion อยู่ตรงนี้แล้วก็รวมไปถึงพับสีน้ำเงินด้วยนะคะแล้วก็มีชื่อแบรนด์ตรงนี้นะวิธีใช้ก็จะแตะนะคะแตะเบาๆก็บอกว่ามันติดออกมาดีมากๆเลยเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆ tap ลงที่ผิวหน้านะคะ รุ่นนี้เขาจะเน้นเรื่องของการปกปิดนะคะ แล้วก็พอมันเซ็ตตัวเนี่ย ทิ้งไว้สักพักมันเซ็ตตัวนะคะผิวมันจะกลืนไปกับผิวสวยสวยดี เท่าที่นัตตี้เห็นนะคะรุ่น Limited เขาจะมีเป็นลายโดเรมอนด้วยนะคะน่ารักมากเลยแต่ว่าคือรุ่นปกติเขาก็จะเป็นสีฟ้านั่นแหละตัวนี้ก็สามารถเติมระหว่างวันได้นะคะ ส่วนจุดไหนที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษก็สามารถย้ำจุดนั้นได้นะคะอย่างตี้ก็มีรอยเส้นเลือดที่อยู่ข้างแก้มนะคะก็ย้ำลงไปได้ เห็นได้ว่ามันปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะตัวนี้เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องการปกปิดเลยนะ แล้วก็ส่วนใครที่รัดผมนะคะนัตตี้แนะนำว่าให้เคลียร์หูด้วยนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยแล้วหน้าขาวหูดำมันก็ดูไม่ดีเนาะ เปรียบเทียบกัน2ด้านนะคะนัตตี้ทากับด้านที่ไม่ได้ทานะคะดูเลยว่าผิวมันสวยมาก โอเคเดี๋ยวมาทาด้านนี้นะคะสังเกตว่านัตตี้มีเส้นเลือดนัตตี้มันเห็นชัดมากเลยนัตตี้ย้ำให้ดู นี่เห็นปะ หายไปเลย ก็ลงตัวนี้เราไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะเพราะว่ามันปกปิดได้ค่อนข้างดีเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าปกปิดแล้วมันจะหนาหรือเปล่านะคะตัวนี้ ให้การปกปิดที่ดีแต่ว่าก็ยังเบาสบายอยู่นะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนต้องเกิดกิเลสในตอนนี้ ใช่ไหม ทาคอด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นสองสีนะจ๊ะ เตรียมผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนัตตี้จะลงสีสันให้กับแก้มในตอนนี้เลยนะคะนัตตี้จะใช้เป็นลิปสติกจาก Beauty People นะคะตัวนี้เป็นลิปแต่เราสามารถที่จะ adapt มาทาแก้มก็ได้นะคะสีที่นัตตี้ใช้ก็คือสี Wonder Betty Balm นะคะตัวนี้จะเป็นลิปสีน้ำที่เขาเรียกกันนะคะแล้วก็คือฮิตมากที่เกาหลีนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทาออกมาแล้วสีก็จะแบบให้ texture ที่สีชัดแต่ว่าไม่ดูโบะนะคะก็แตะทาลงที่แก้มแล้วก็เกลี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ แก้มจะดูใสๆชมพูชมพู คลิปนี้เนี่ยส่วนมากนัตตี้จะเลือกเครื่องสำอางที่แบบว่า import มาจากเกาหลีเลยนะคะเชื่อว่าหลายคนต้องกรี๊ดหลายๆตัวแน่เลยนัตตี้ก็กรี๊ดอยู่นี่ก็นั่งกรี๊ดอยู่เนี่ย <laughs> โดนกระจกอ่ะ <laughs> ทาเสร็จแล้วนะคะแก้มก็จะได้แก้มใสๆชมพูชมพูเนี่ยจ้ะ คือลุคนี้เป็นลุคผิวฉ่ำวาวนะคะนัตตี้จะไม่ทาแป้งนะคะแต่ว่านัตตี้จะทาแป้งฝุ่นเฉพาะบริเวณดวงตาเท่านั้นนะคะเพราะว่าคือเรากระพริบตาทั้งวันไงแล้วมันจะเป็นรอยแป้งชั้นตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะนัตตี้ก็ใช้ของลอล่านะคะ แตะแทบๆลงที่เปลือกตา เบาๆก็พอนะคะ ส่วนคิ้วนะคะนัตตี้ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วของ Maybelline นะคะสีออกน้ำตาลแดงๆเข้ากับสีผมของนัตตี้นะคะส่วนใครที่จะเขียนคิ้วก็สามารถเขียนก่อนได้แล้วก็ค่อยปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ เป็นมนุษย์คิ้วเยอะเลยไม่ต้องเขียน แต่งตากันต่อเถอะนะคะนัตตี้ใช้เป็น palette จาก Pony Mimi Box นะคะตัวนี้จะใช้สี นี้นะคะลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาก่อนสีนี้จะเน้นแบบว่าวาว shimmer นะคะ ชอบสีนี้สวยมากเลยเป็นประกายวิ้งวิ้ง มีหลายคนถามเหมือนกันนะคะว่านัตตี้ซื้อจากที่ไหนเนี่ย palette ตัวนี้นะคะ นี่นัตตี้ขึ้น IG แล้วก็ไลน์ให้ตลอดเวเลยตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะก็ไปสอบถามได้นะคะ แม่ค้าเขาน่ารักนะคะ เครื่องสำอางหลายอย่างนัตตี้ก็กรี๊ดมากๆจากร้านนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้สี ขาวตรงนี้นะคะจะลงบริเวณใต้คิ้วนะคะ ตรงนี้นะ เพื่อให้คิ้วของเราแบบมันโดดเด่นขึ้นมา ต่อไปนะคะ สีต่อไปคือสีนี้ นะ สีนี้นะคะนัตตี้จะลงให้ชิดกับบริเวณแนวขนตานะคะ แล้วก็จะเน้นที่หางตาค่ะ แล้วก็ที่ขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ใช้แปรงเบลนๆนิดนึง ต่อไปใช้ palette เดิมนะคะ จะใช้สี matte สีนี้นะคะ shading บริเวณสันจมูกค่ะ ต้องค่อยๆแตะนะคะ สีมันชัดมากเลย สร้างความวิ้งวิงให้กับเปลือกตานะคะนัตตี้ใช้เป็น Glitter Liner นะคะ จาก Essence นะ ที่ก็จะเขียนที่หัวตานะคะ เราสามารถทาที่บริเวณเปลือกตาได้นะคะ จะได้เวลาหลับตาจะได้วิงวิงนะคะนัตตี้จะทาบริเวณกลางเปลือกตาด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว แทบๆแตะๆเบาๆนะคะ ไปกรีดอายไลเนอร์นะคะนัตตี้เลือกใช้อายไลเนอร์ของ Beauty People นะคะ นี่คือกล่องของเขานะคะ และนี่คืออายไลเนอร์นั่นเอง ตัวนี้จะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะทนน้ำ ทนเหงื่อนะคะ ทนแดด ทนฝน ทนแรงกระแทก <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น liner ที่สามารถเขียนได้ทั้งเป็น liner แล้วก็ inner นะคะ ก็จะเป็น auto pencil ที่สามารถหมุนแบบนี้ได้เลย แล้วก็นัตตี้เลือกเป็นสีน้ำตาลค่ะนัตตี้จะเขียนให้ชิดกับบริเวณแนวขนตามากที่สุดนะคะ สามารถใช้เขียนเป็น inner ได้นะคะ ตัวนี้เราประมาณ10วิมันเซ็ตตัวแล้วก็จะอยู่ทนเลยนะคะ ต่อไปก็ดัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่าค่ะนัตตี้ใช้ของมาจอริก้าสีน้ำตาลค่ะ การทาลิปสติกนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็น2ตัวนี้นะคะ อันดับแรกนัตตี้จะลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ Beauty People นะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปสีน้ำผึ้งนะคะ สีที่นัตตี้เลือกใช้ก็คือสี Azalea Honey Balm นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลิปที่ให้ texture ค่อนข้างที่จะ ชัดนะคะ แล้วก็สีหวานๆ แล้วก็บำรุงริมฝีปากได้ด้วยนะคะ ทาตัวนี้ลงไปก่อน เสร็จแล้วสีต่อไปนะคะนัตตี้จะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Pony นะคะ สี 01 ที่นัตตี้ลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกแดงๆประมาณนี้นะคะนัตตี้จะลงที่ด้านในริมฝีปากค่ะ ตอนนี้นัตตี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการล็อกทุกอย่างนะคะ ให้เครื่องสำอางติดทนนาน แล้วก็รวมไปถึงเพิ่มความฉ่ำว้าวกับหน้าอีกระดับหนึ่งนะคะนัตตี้จะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ S4 นะคะ นี่เลย Face Palm Glow Fix Mist นะคะ สเปรย์ที่เรียกได้ว่าล็อกทุกอย่างบนใบหน้าของเรานะคะ ให้ติดทนนานนะคะ แล้วก็เพิ่มความฉ่ำวาวอีกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้คู่กับตัวนี้นะ ใครที่แบบหน้าฉ่ำวาวนี่บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยแบบเลิศมากนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าคู่ผัวเมียนะคะ ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าคู่ผัวเมีย คือว่าต้องใช้คู่กันเนี่ยแบบน่าจะฉ่ำวาวมากๆนะคะ ก็นัตตี้จะลงเป็นตัวนี้นะคะ ฉีดบนผิวหน้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะจะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับการแต่งหน้าค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับการแต่งหน้าฉ่ำวาวนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าตีฉ่ำมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนชอบแล้วก็ request บอกว่าอยากให้นัตตี้แต่งแบบนี้เยอะๆหน่อยนะคะนัตตี้จัดให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมี item เด็ดๆที่ค้นมาบอกกันในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคุณจะถูกใจหลายๆคนนะคะ แล้วก็นำเทคนิคไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้ละกันนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สามารถพูดคุยกันได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ YouTube นี้นะคะ ว่าอยากให้นัตตี้แต่งหน้าลุคไหนอยากให้รีวิวอะไรนะคะ เดี๋ยวที่จะรวบรวมแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละคนทีละอย่างทีละคลิปละกันนะคะ ยังไงก็สามารถพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เมาส์มอยกันได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนี่นะคะ แล้วก็ที่ IG นัตตี้11นี้ด้วยนะคะ 2 ช่องทางนี้เราจะเจอกันทุกวันแน่นอนนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย